สวัสดีเพื่อนๆ รู้จักเห็บปลากันไหม เห็บปลาเป็นสาเหตุที่ทำให้นักเลี้ยงหลายคนเนี่ยสูญเสียน้องปลาอันเป็นที่รักไปจำนวนมาก เพราะเห็บปลาที่เกาะอยู่เนี่ยจะทำให้น้องปลาว่ายผิดปกติ ชอบถูตัวไปกับพื้นตู้ก้อนหินหรือไม้น้ำตลอดเวลาเมื่อมีอาการคัน ถ้าสังเกตนะที่บริเวณตัวปลาจะเห็นเม็ดขาวใสๆเกาะอยู่ ถ้าไม่รีบรักษาเนี่ยน้องปลาก็อาจจะตายได้ ตัวเห็บจะมีลักษณะกลมแบนคล้ายรูปจาน ขนาดยาว 3-5 มิลลิเมตร มีขา 8 ขาและแต่ละขาเนี่ยก็จะแยกขาออกเป็น 2 คู่ การรักษาโรคเห็บปลาเนี่ยจะต้องอาศัยความใส่ใจของนักเลี้ยงมากๆ เพราะจะต้องแยกปลาออกจากกัน แล้วนำมากักโรคและต้องใส่แอนตี้พาราไซต์หรือยากำจัดเห็บหนอนสมอปรสิต Deep Antiparasite ช่วยป้องกันและกำจัดปรสิตภายนอก และยังช่วยลดอาการว่ายแฉลบได้ดีอีกด้วย วิธีใช้ 1 ช้อนต่อปริมาณ 1,000 ลิตร และเศษ1ส่วน4ช้อน ต่อปริมาณน้ำ 250 ลิตร แนะนำให้ผสมน้ำเพื่อเจือจางก่อนเทลงตู้หรือบ่อ ใช้ต่อเนื่อง 7 วัน คือวันที่ 1 4 7 ของการรักษา หลังจากนั้นใช้ทุก 2-3 สัปดาห์ และเปลี่ยนน้ำ 30-50% ทุกครั้งหลังใช้ยา 24 ชั่วโมง หรือก่อนใส่ยาใหม่ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยสนใจ หรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ Facebook PCN Marketing and Distribution หรือ Line @PCN_shop ได้เลยนะ